และความสุดยอดของเจ้านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนร่าง
เอ๊ะ
ดูให้ดีนะ
โอ้
เอาฟอลคอนลำนี้ กับฮอกมาประกอบเข้าด้วยกัน
โอ้ อะ
แล้วจากนั้นก็พลิกส่วน้นี้ออกมาแบบนี้
โอ อืม
ตะดัน
โอ้
<laughs>
สุดยอดรวมร่างได้ด้วยเหรอ
ชื่อของมันคือกัดกริฟฟอน
ตอนนี้ทางเรากำลังออกแบบกัสฟาคอนเชื่อมต่อกับกัสฮอคได้แบบนี้ ชื่อของมันคือกัสกริฟฟอน
กริฟฟอน formation
ก็คือใช้ฮอกเป็นเหมือนกับ booster pack เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวให้ฟอลคอน
กริฟฟอนพาลาดีมแรงขับสูงสุดยิงได้
เพราะเชื่อมต่อเครื่องยนต์สองตัวโดยตรงพลังโจมตีเลยเพิ่มขึ้นหลายเท่า
อย่างนี้นี่เอง พลังทำลายมหาศาลจริงๆด้วยแฮะ
แต่ว่าอาวุธหลัก Hyper Soul Laser อันนี้ยังปรับแต่งไม่เรียบร้อยหรอกนะ
อืม อืม
แต่ฝีมือระดับชั้นสักอย่างเรื่องแค่นี้ไม่ยากอยู่แล้ว <laughs>
ฮ่า ฟังจากที่เล่าท่าทางจะดีใจมากนะ แต่เนี่ยมันเกิดจากความคิดของลุงคนเดียวจริงๆเหรอ
เอ๋
มีใช่ไหมล่ะ มีคนออกแบบอีกคนนึงอ่ะ
ก็ <laughs> ประมาณนั้นละมั้ง
นั่นไงล่ะ เพราะทั้งฟาลคอนทั้งเนิร์สเดเซ อากิโตะก็เป็นคนออกแบบทั้งสองเครื่องนี่นา นึกอยู่แล้วเชียวว่ามันแปลกๆ
<laughs> มันไม่เห็นจะแปลกเลยสักนิดบางส่วน
ฮะ
Professor อาซาคังเงะก็เอาไอเดียของฉันไปต่อยอดเหมือนกันแหละ
เฮ้ย โลลาลันนา ชื่อ Professor อาซาคาเงะเหรอ คนออกแบบฮอกอ่ะ
ใช่ Professor อาซาคังเงะยูอิจิโร่
ยินดีที่ได้รู้จักอาซาคาเงะครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สังกัดอยู่กับ ทีพียูนะ
รวมร่างสำเร็จแล้วครับ
ยังหนุ่มแท้ๆแต่ฝีมือร้ายกาจจริงๆ
เตรียมตัวพร้อมหรือยัง คานาตะคุง
ครับ
ถ้าต่อเครื่องยนต์สองตัวโดยตรงมันจะเร่งแรงขับของลำแสงทำให้โจมตีได้แรงขึ้นด้วยครับ แล้วสักวันหนึ่งก็น่าจะทะลวงบาเรียของสเฟียร์ได้ครับ
อืม เป็นประเภทที่ต่างกับลุงโดยสิ้นเชิงเลยสินะ
ผลวิเคราะห์ simulation ครับ
ช่างฉันเถอะ แต่ยังไงฉันก็นับถือเขาในฐานะ
ถ้าอย่างนั้นผมไปแล้วนะครับ
ของฝากด้วยนะ
professor ละกัน ก็เพราะอย่างนี้แหละตอนนี้ฉันเลยยังง่วนอยู่กับการพัฒนาเครื่องทุกวันน่ะ
อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่จากนี้ไปจะมีผมมาร่วมด้วยแล้วนะ ลุงไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วล่ะ
<laughs> หวังพึ่งนายอยู่นะ <laughs> เทียบกับสิบปีก่อนสถานการณ์อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปหมด
เออ ฮ่านั่นนะสิ ตอนนั้นพวกเรามีทริกเกอร์อยู่ด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ถึงจะมีอุลตร้าแมนคนใหม่มาแทนก็เถอะแต่ว่า
เดกเกอร์ใช่ไหม เห็นว่าชื่อนี้เจ้าหน้าที่คนจะเป็นคนตั้งให้นะ
เพราะเขาตัวใหญ่แล้วก็เท่มากสินะ
อืม
มีเจ้าหน้าที่สายชิวแบบนี้อยู่ด้วยแฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาก็เท่ตามชื่อที่ตั้งจริงๆล่ะนะ ฉันน่ะเห็นครั้งเดียวกลายเป็นแฟนคลับเลย ว่าไงดีล่ะรูปร่างที่ไม่สมมาตรของเขาเท่มากเลยล่ะ
ก็นั่นนะสิ แถมยังแข็งแกร่งมากด้วยเนอะ
ใช่แล้วล่ะ
Ultraman Decker!
จะว่าไปเด็กเกอร์ก็เปลี่ยนร่างได้เหมือนกับทริกเกอร์ใช่ไหมล่ะ
Strong Time!
หมายถึงร่างสีแดงหุ่นล่ำบึกสิเนาะ เวลาทริกเกอร์สู้ด้วยมือเปล่าก็ร่างเป็นสีแดงเหมือนกัน
เขาฮิตสีนี้กันเหรอ
เออเรื่องนั้นผมไม่รู้หรอก
Ultraman Decker! Miracle Time!
เร็วๆนี้เพิ่งเปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยนี่นา
ดูเหมือนร่างนี้จะใช้พลังที่คล้ายๆกับพลังจิตนะ ทำให้สัตว์ประหลาดตัวเล็กลงแล้วเก็บไปได้ด้วย
ทริกเกอร์ไม่มีพลังที่ทำแบบนั้นได้แฮะ พูดถึงพลังที่ทริกเกอร์ไม่มี เขาเรียกสัตว์ประหลาดออกมาสู้ได้ด้วย
ใช่ใช่ตอนแรกฉันตกใจเลยล่ะ นึกว่าสัตว์ประหลาดโผล่มาอีกตัวหนึ่งที่แท้เป็นพวกเดียวกันต่างหาก <laughs> ดีมาก
สำเร็จ อุลตร้าแมนเด็กเกอร์เหรอ ท่าทางยังมีความลับซ่อนอยู่อีกเยอะเลยนะ
ความลับอะไรเหรอ
ก็อย่างเช่นเขาเดินทางมาจากที่ไหนหรือไม่ก็ คนที่แปลงร่างเป็นเขาคือใครกันนะอะไรเงี้ย
<laughs> แปลงร่างเหรอ
ฮะ
จะบอกว่ามนุษย์แปลงร่างไปอุลตร้าแมนเหรอ <laughs> ดูหนังไซไฟมากไปแล้วมั้ง
โอ้ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยเพราะว่าตอนทริกเกอร์ก็เคนโกะนั่นแหละที่แปลงร่าง
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
โอ้ โอ้
เจ้าหน้าที่มานากะเคนโกะแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์อย่างนั้นเหรอ
โอ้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 
ไม่สิต้องถามว่า อุลตร้าแมนคือ ร่างแปลงของมนุษย์อย่างนั้นเหรอ
เสร็จกัน จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นความลับเฉพาะในทีมก็อตซิเล็กแท้ๆฮะฮะ
เอ๊ะ
ฮะ
ฮะ
ขอโทษที่ปิดบัง มาตลอดนะครับ ผมก็คือ อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับ
ก่อนจะเปิดศึกครั้งสุดท้ายกับคามิล่าเคนโกะเป็นคนพูดออกมาเองเนาะ
เฮ้ย จริงเหรอ ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลย
เอ๊ะ
นึกแล้ว
ศึกครั้งสุดท้ายเหรอ
ใช่จริงๆด้วย
ช่วงนั้นมัน
ที่ผ่านมาเราผลักภาระให้นายไปมาก
เท่านี้ระบบก็ฟื้นคืนมาแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ช่วงที่ฉันไปซ่อมยานเดอร์สเนเซให้พวกนายนี่
อ๋อใช่ใช่
ตกนะคุณลุงโฮตา
หลังจากตอนนั้นนิดหน่อยละมั้ง
พวกนั้นก็ใช้ไม่ถนอมเลยเห็นแล้วใจหายทุกทีถ้าฉันอยู่ต่ออีกหน่อยก็ได้ร่วมเหตุการณ์ด้วยแล้ว
อะไรกันเนี่ย ขอบใจที่ช่วยนะ
อ่า
โฮตะมาสมิจาก
ถ้าคุณลุงอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นคงมึนสุดๆไปเลยล่ะ
พยายามเต็มที่ครับ ขอตัวละครับ ขอตัวละครับ
แล้วจากนั้น ในช่วงสุดท้ายของศึกเดือดเขาก็ทำลายคามิล่าได้สำเร็จ มานาตะเคนโก นี่น่ะเหรอแสงสว่าง ช่างอบอุ่นจริงๆ เพื่อสะกดเอเทอร์นิตี้คอที่คลุ้มคลั่งให้สงบลง เคนโกะจึงหายเข้าไปในนั้น แต่ อีกสองปีต่อมาเขาก็กลับมานะนะ
เคนโกะ เคนโกะ เคนโกะ
สองปีต่อมาก็แปลว่าแปด
ยินดี
ยินดี
ปีก่อนเหรอ
ที่กลับมานะเคนโกะ
ที่กลับมานะเคนโกะ
เป็นช่วงที่มีเจ้าตัวที่เหมือนทริกเกอร์ตัวปลอมโผล่มาใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละ
เจ้าทริกเกอร์ตัวปลอมนั่นมาขยายร่างซะใหญ่โตเล่นเอาตกใจเลย พวกอุลตร้าแมนเซตก็มาช่วยสู้ด้วยอารมณ์เหมือนกับสงครามเบ็ดเสร็จเลยเนอะ หลังจบศึกครั้งนั้นพวกสัตว์ประหลาดก็หายเงียบไปพักใหญ่ๆเลย ว่าแต่ตกใจชะมัดเลยแฮะ ว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์คือเจ้าหน้าที่มานากะคนนั้น
อ่า อ่าไม่สมกับเป็นเราเลยจริงๆดันหลุดปากพูดออกไปซัดได้ ขอร้องละคือว่าเรื่องเนี้ย
ฉันไม่เอาไปบอกใครหรอก เรื่องแบบนี้พูดไปมันจะเกิดทั้งผลดีและผลเสีย อย่าห่วงไปเลย <laughs>
Thank you นะคุณลุง
แต่ว่านอกจากเจ้าหน้าที่มานากะแล้วกัสซิเล็กรุ่นก่อนก็ออกเดินทางไปอวกาศเหมือนกันสินะ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยเพราะ barrier ของสเฟียร์น่ะ
น่าห่วงเหมือนกัน
<laughs> แต่คงไม่เป็นไรหรอก เพราะมีหัวหน้ากับอาคิโตะอยู่ด้วย แล้วก็ บางทีถึงตอนนั้นทริกเกอร์อาจจะกลับมาด้วยอีกคนก็ได้
นายได้เชื่อใจพวกเขามากจริงๆนะ
<laughs> ก็เป็นพวกพ้องที่สู้มาด้วยกันนี่นะ พวกนั้นไม่ได้อ่อนหัดขนาดที่จะเสียท่าง่ายๆหรอก เรื่องนี้นะผมรู้ดีที่สุดเลย เอาละมัวแต่ห่วงก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา พวกเราก็ต้องทำในสิ่งที่มีแต่พวกเราที่ทำได้นะ
นั่นน่ะสิ
เออ
นี่อาวุธใหม่ที่ฉันกำลังสร้างในตอนนี้
อ๋อ
ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เอ๊ะ
<laughs>
โอ้โห ฮ่าฮ่า
Professor อาคังเงะเป็นศูนย์กลางนะ
ดี จี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ท่าทางจะแข็งแกร่งจริงๆเออ
ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกำลังรบใหม่ของกาซิเล็กล่ะ
อ๋อ
<laughs> โอ้ยจริงสิ
อ๋อ อ๋อ
เพราะจู่ๆก็เปลี่ยนรูปแบบกระทันหันช่วงนี้สภาพมันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ยานเนิร์ดเดเซเหรอ
ใช่
แหมก็มันกรำศึกมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นนี่เนาะ แล้วการซ่อมบำรุงมันก็เป็นหน้าที่ของแผนกพิเศษที่สาม
เข้าใจถูกแล้วเรามีเรื่องต้องทำเยอะเลยละ
อ๋อ ต่อไปคงไม่ได้พักแน่เลย
อ่า
งั้นรีบเตรียมตัวเริ่มงานกันดีกว่า
อืม <laughs> อ้าวฮึบ
เอาละ
โอ้ยจริงด้วยสิเริ่มจากวิเคราะห์บันทึกการต่อสู้เมื่อเร็วๆนี้ดีกว่า
โอ้ เอ๊ะ
เอาละ
อ๋อจะว่าไปเทรุมิที่เป็นผู้จัดการล่ะตกลงกลับมาหรือยัง
กลับมาแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่กับทางเรานี่แหละ
อ๋อ
เขาขัดเกลาตัวเองยังเยือกเย็นมาตลอดสิบปีเลยล่ะ
อะจริงเหรอ
จริงสิ
ระวังหน่อยดีกว่า
ดอกซาซาเมะดาเคะที่แจ้งเตือนถึงลางร้ายบานแล้ว บนฟ้าปรากฏรุ้งสีทองสัตว์ประหลาดใต้พิภพก็โผล่มาและ ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจริวมงล่ะ Ultraman Decker ตอนต่อไปสัตว์ประหลาดใต้พิภพปรากฏตัว อย่าลืมดูนะทุกคน